เนื้อหาไปเลยสิลูกทิ้งตัวทิ้งเองก็ จบไปเลยจบช่วยไปเลยว่างล้างช่วยไปเลยเนื้อหาไปเลย อย่ามัวแต่ไปใช้ตัวรู้ตัวเห็นอย่าไปมัวแต่ไปคุยเยอะพูดเยอะโม้เยอะ แหลเยอะ เขาโม้เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วเราจะไปโม้ทำไมอีกเสริมไปทำไมอีก เขาปรุงแต่งทำกันแบบนั้นแบบนี้กันเต็มไปหมดแล้วแล้วเราจะไปปรุงซ้อนเข้าไปทำไมอีกแล้ว ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยมันก็จบไปด้วยกันเลยเนื้อหาไปเลยสิเนื้อหาไปเลยสิ อย่ามัวแต่เนื้อหาอยู่ ตัวรู้ตัวเห็นก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วเราจะไปรู้ซ้อนรู้ทำไมอีกแล้วเห็นซ้อนเห็นทำไมอีกแล้ว ทิ้งตัวทิ้งเองล้วนๆไปเลยสิ ไปด้วยกันเลย จะไปหลงรู้ซ้อนรู้ทำไมเล่าเห็นซ้อนเห็นทำไมอีกเล่าเขามีกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วอ่ะไปคิดซ้อนคิดทำไมอีกเล่า เนื้อหาล้วนๆไปเลยสิทิ้งตัวทิ้งเองเลยมันมีอะไรต้องต่อเติมอีกแล้ว ทิ้งตัวทิ้งเองอ่ะ มีอะไรต้องไปต่อไปเติมอีกแล้วลูก อย่าไปคิดต่อ อย่าไปตีความต่อ อย่าไปขยายความต่อ ถ้าไปขยายความต่อแล้วมันจะหมดความได้ยังไงแล้วมันยิ่งเป็นความไปเรื่อย ของไม่มีความหมายแล้วไปขยายความต่อมันความหมายก็มากขึ้นเรื่อยๆจะจบยังไงหรอ ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง ไม่ต้องไปขยายความต่อ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองลูกไม่ต้องไปตีความต่อ ไม่ต้องไปค้นหาทางออกทางเข้าต่อไปอีกไม่ต้อง ไม่ตัวไม่เองนี่ลูกไม่ออกไม่เข้า ไม่ต้องไปหาทางเข้าทางออกกันแบบไหนอีก นั่นแหละโดยเนื้อหาเลยลูกโปรดโดยเนื้อหาไปเลย จะได้ดับล้างล้วนๆไปว่างล้างล้วนๆไปพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไหม้ที่ไม่ต้องไปคอยไหม้อะลูก เนี่ยไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยนะไหม้ที่ไม่ต้องไปคอยไหม้อะ นิพพานที่ไม่ต้องไปคอยนิพพานลูก ว่างที่ไม่ต้องว่างอะ ว่างที่ไม่ต้องไปคอยว่างอะ ละที่ไม่ต้องไปคอยละ เนี่ยละตัวละเอง เนี่ย แต่ละชั้นภูมิที่มาห้อมล้อมอยู่ในมากมายมหาศาล มนุษย์ที่เป็นอยู่ขี้เล็บนึงยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เท่าขี้เล็บเลยของภาคทิพย์ที่ห้อมล้อมอยู่เนี่ย หลายภพหลายภูมิเนี่ย ดังนั้นเมื่อได้ฟังก่อนเมื่อได้สดับก่อนก็เป็นกำลังในการนำร่องในการจบช่วยแบบตรงๆใช้เนื้อหากับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปใช้ความคิด อย่ามัวแต่ไปใช้ความเห็น อย่ามัวแต่ไปใช้ตัวรู้ตัวเห็นใช้เนื้อหากับทุกสิ่งทุกอย่างแทนลูก ใช้ไม่ตัวไม่เองแทนทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามัวแต่ไปใช้ตัวรู้ตัวเห็นอย่ามัวแต่ไปใช้ความคิด อย่ามัวแต่ไปใช้จิต ใช้เนื้อหาที่ จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกัน หรือว่าเนื้อหาแห่งการดับล้างนั่นเองจบช่วยนั่นเองยุติช่วยจบช่วยดับล้างช่วย ไม่ที่ไม่ต้องคอยไหม้ลูก ไหม้ที่ไม่ต้องไหม้ ถ้าไหม้แบบต้องไหม้ไหม้แบบต้องไปคอยไหม้มันยังไหม้ไม่จริง มันยังไหม้แบบความคิดอยู่ มันยังไหม้แบบสัญญาอยู่มันยังไหม้แบบความเห็นอยู่ที่ต้องไปคอยไหม้น่ะนะ มันยังไหม้แบบความคิดอยู่มันยังไม่ได้ไหม้จริง ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันจะล้างทั้งตัวไหม้ล้างทั้งตัวไปคอยไหม้ให้นั่นแหละมันจะไหม้จริง เป็นรหัสนัยของนิโรธตรงๆเลยลูกรหัสนัยของนิโรธตรงๆรหัสนัยของนิพพานตรงๆรหัสนัยแห่งการจบช่วยสังสารวัฏตรงๆเลยลูก ใช้ไหม้ตัวไหม้เองไปด้วยกัน จะได้ดับล้างกันไปยุติวงจรแห่งทิฏฐิวงจรแห่ง ญาณทัศนะ เรียกสังสารวัฏแห่งญาณทัศนะสังสารวัฏแห่งทิฏฐิ มันยังเป็นสังสารวัฏอยู่ ก็ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง ไหม้ตัวไหม้เองกันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไหม้ตัวไหม้เองกันแบบไม่มีขอบเขต จะกลายเป็นดับล้างไปแบบไม่มีขอบเขต ไม่ได้ห้ามตัวรู้ไม่ได้ห้ามตัวเห็นเราไม่ได้ห้ามจิตแต่ให้ใช้เนื้อหาล้างพร้อมกันไปนอกใน เนี่ยทุกอย่างเลยลูกไม่ตัวไม่เองไม่ตัวไม่เองนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันเลย มหากรุณา ทำไมอย่างนั้นก็ตามหาอรหันต์อยู่นั่นแหละไม่อรหันต์ซะเอง ตามหาที่จบตามหาที่ดับตามหาที่ยุติอยู่นั่นแหละไม่ยุติซะเองไม่ยุติตัวยุติซะเอง ไม่ดับตัวดับซะเองไม่จบตัวค่อยจบซะเอง ไม่ดับตัวค่อยดับซะเอง ไม่ยุติไอ้ตัวไปค่อยยุติซะเองไม่จบไอ้ตัวไปค่อยจบซะเองมันก็ไม่จบมันตามหาอยู่นั่นแหละ มีแต่ตามหามีแต่รู้หามีแต่คิดหามีแต่ค้นหา ทางเข้าทางออกไม่ถอยกลับมาไม่ตัวไม่ซะเอง มัวแต่หามัวแต่หา บอกแล้วนี่ลูก ไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันเป็นทั้งหมดของความไม่หลงเลยลูก มันเป็นทั้งหมดของความไม่ยึดติดมันคือทั้งหมดของความไม่หลงมันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติด มันคือทั้งหมดที่ไม่เป็นสังสารวัฏเลย ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองมันยุติวงจรของสังสารวัฏทั้งหมดเลยนอกในพร้อมกันเลย เปิดหูเปิดตาอินทรีย์ตนะ ไว้เหมือนเดิม ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเปิดหูเปิดตาอินทรียตนะเปิดอยู่นี่แหละแต่ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันไปทุกอย่างลูก เท่านั้นแหละจบตัวจบเองแหละยุติตัวยุติเองแหละ มันจะยุติกลไกสังสารวัฏทั้งหมดให้ ทั้งภาครวมแล้วก็ทั้งส่วนตัว ไม่เกี่ยวก็จากไม่นี่แหละไม่เกี่ยว ไอ้ไม่เกี่ยวนี่มันก็ไปจากไม่นี่แหละ เอาไม่ไปไม่เกี่ยว ไม่ใช่ก็ไปจากไม่นี่แหละเอาไม่ไปไม่ใช่อ่ะ รู้ไหมว่าต้นขั้ว ที่มันยุติจริงๆเนี่ยก็คือไม่ตัวไม่เองนั่นแหละ มันจะจบหมดทั้งตัวไม่เกี่ยวทั้งตัวไม่ใช่ทั้งตัวไม่เอาทั้งตัวไม่ติดทั้งตัวไม่ยึดทั้งตัวไม่หลง มันจะทั้งหมดเลยถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันรวมหมดเลยลูกรวมหมดเลยแม้กระทั่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวรวมหมดเลยรวมหมดตรงไม่ตัวไม่เองนี่แหละที่ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองนี่มันรวมหมดของเนื้อหาตรัสรู้เลย มันสรุปหมดเลยเนื้อหาตรัสรู้ทั้งหมดเลย สรุปลงที่ไม่ตัวไม่เองนั่นเลยลูกถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองเลย สรุปเนื้อหาตรัสรู้ทั้งหมดเลย เปิดหูเปิดตาไว้บอกให้พร้อมกัน ไม่ไม่เอาไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่หลง ไม่ยึดติด ไม่เกี่ยวไม่ใช่ ไม่เอา ไปจากไม่ทั้งหมดเลย แต่นั้นอย่าเอาไม่ไปทำอะไรเด็ดขาดแล้วไม่ให้มันย้อนกลับมาไม่ตัวไม่เองมันจึงจะสรุปเนื้อหาตรัสรู้ได้ลูก ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่ไปไม่เกี่ยวไม่ใช่มัวแต่เอาไม่ไปไม่ใช่อยู่นั่นโอ้ย ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่ไปไม่เอาอยู่นั่น ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่ไปไม่อะไรกับอะไรอยู่นั่นให้ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เอง แล้วมันจะสรุปเนื้อหาตรัสรู้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะไม่หลงก็ตามไม่ยึดก็ตามไม่อะไรกับอะไรก็ตาม ไม่เกี่ยวก็ตามไม่ใช่ก็ตามไม่เอาก็ตามเนี่ยมันจะสรุปทั้งหมดเลย จากที่ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละลูก พร้อมกันด้วยพร้อมกันเลยทั้งสังสารวัฏเลย ไม่ยึดก็เอาไปจากไม่เนี่ยเอาไม่ไปไม่ยึดไง ไม่หลงก็เอาไปจากไม่แหละเอาไม่ไปไม่หลงอะ รู้ไหมไอ้ไม่หลงเนี่ยมันก็ยังหลงอยู่ก็มัวแต่ไปไม่หลงอยู่นั่น ไม่หลงแม้กระทั่งตัวไม่หลงเองนี่ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองอย่าเอาไม่ไปไม่เด็ดขาดเลย ไม่ล้างไม่เองไม่ตัดไม่เองไม่ยุติตัวไม่เอง อย่าเอาไม่ไปไม่เด็ดขาดเลย ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละอย่าไปไม่อะไร ถ้าไปไหม้อะไรเดี๋ยวมันจะไหม้แบบไฟไหม้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไหม้แบบปฏิเสธ ไหม้แบบตัณหา ถ้าไหม้ตัวไหม้เองแล้วมันยุติมันจบ ตัวไหม้ซะเอง ถ้าเอาไหม้ไปไหม้อะไรมันไม่จบ ถ้ามันไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยไหม้มันจบตัวไหม้เอง มันจบตัวไหม้ซะเอง แต่ถ้าเอาไหม้ไปไหม้กันแบบนั้นแบบนี้มันไม่จบลูก มันเป็นไหม้ชนิดเกิดดับ เป็นไหม้ชนิดยังเป็นสังสารวัฏอยู่ ต้องย้อนกลับมาไหม้ตัวไหม้เองลูก มันจึงจะที่สุดของนิโรธ เป็นบทสรุปของนิโรธนิพพานเลยลูกบทสรุปของเนื้อหาตรัสรู้ทั้งหมดเลย เรียกว่าตัดตัวตัดเองไม่ได้ไปตัดอะไร ถ้ามันไปตัดอะไรมันก็ยังตัดไม่จริง ตัดจริงๆมันจบในการตัดต้องตัดตัวตัดเองนั่นแหละลูกไม่ตัวไม่เองนั่นแหละมันจะจบไม่ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะมันจะไปคิดมันเลยยาก สิ่งที่กล่าวไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปตีความต่อถ้าไปตีความต่อแล้วเปลือกมันจะงอก